สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสรุปบนกันสุดท้ายท้ายสุด พรุ่งนี้รู้ผล <laughs> มาดูกันเลย แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลงไว้เรียบร้อยแล้ว 1 ถึง 1 ถึง 1 ถึง 6 คลิป 1 ถึง 6 สูตร เอาปากกาตัวนี้เป็นอย่างว่าคิวออก ของใหม่ ไม่ได้ใจเลย นึกเต็มอยู่ก็บ่ได้วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คลิป หกคลิป เรามาดูกันเลย 27 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 27 มีห้า 28 มีหนึ่ง มีสอง 28 มีสอง สาม 28 มีสาม 23 มีหนึ่ง 23 23 มีที่หนึ่งคลิป ส่วนมากมันจะออกที่มีหนึ่งกับสองนี่ แต่มันเลขมันเยอะเนาะ 47 มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เต็มสปีดเลย 47 <laughs> ในดวงใจ 48 มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า 48 มีห้า 43 มีหนึ่ง คลิปแรกนี่มันเข้า คลิปแรกกับคลิปที่สามเนี่ยมันเข้าอะ 43 มีหนึ่ง 43มีที่1 97มี1 97มีที่1 98มี1 98 98ก็มี1 37มี1มี2 37มีที่2 38มี1มีที่2 38 38มีที่2 38ก็ชอบเดี๋ยวมันได้เต็ม1 21มี1 26มี1 26มีที่1 26 41มี1 46มี1 46มีที่1 87มี1 88ก็มี1 88มีที่1 29มีที่1 20ก็มีที่1 45ก็มีที่1แล้ว40ไม่ชน05 48มี50 <laughs> มีก็ไม่ชอบมีก็ไม่เอา FC ชอบมาตัวไหน สรุปสุดท้ายได้47 27 48 48นี่จะเปลี่ยนเป็น43ดิเพราะว่า43นี่มัน848มันเรียกไม่ค่อยมาหรือไม่เอาก็ได้เนาะ จัดไปได้2หาง47ได้อันดับ1ต่อมา27ตัวนี้ได้6ตัวนี้ได้5 0 27 47 47ไม่เอาแล้วเนาะ ไม่ชอบ หรือใครชอบก็จะเอาเพราะว่า เพราะว่ามันอะไร เป็น98บ่9บวก8เป็น7 9บวก8เป็น7 4บวก3ก็เป็น7แต้ม7แต้ม7 0 4 7 0 0 4 3แต้ม7เอา0 4 3 0 9 8 8บวก9ก็เป็น7ไม่เอาสองหาง เด็ดๆใครชอบก็จัดไปใครขัดก็ผ่าน หลักร้อยของเรามี4 6 8รวมมันชนกันแต่ชนที่6เยอะนะคะ ก็คือ4 4 7 6 4 7เอา4 7 8 4 7นะคะถ้าใครชอบอันดับที่1อันดับที่2ได้แต้มด้วยนี่แต้ม7บวก4เป็น11ได้แต้ม1แต้มมันชนอยู่เอาแต้มมันจะมาที่1 2 9 0 1 2 2 0นะมัน0ที่1กับ2นี่มันได้แต้ม1 7 8 9ได้แต้ม9แต่มันไม่ชน7 8 9ตัวนี้ได้แต้ม9แต่ไม่ชนนะคะ9ไม่ชนแต้ม1 0แต้ม2ไม่มีเลย8 9 10 11 8 3 3 8แต้ม2 9แล้ว10 11 8 8เป็น16 8 9 10แต้ม0 2 8แต้ม0เอาแค่นี้แหละสองหาง อันดับ1อันดับ2อันนี้7 8 9แต้ม9แต่ไม่ชนนะคะ4 2 7 6 2 7 8 2 7ใส่หลักร้อยให้ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ จัดไป4 8 7 4 7 7 4นะคะ นี่ลงสองหางจัดหนักจัดเต็ม4บวก4เป็น8 8บวก7เป็น แต้มรวมสามตัว 8 8 บวก 7 เป็น 15 ไม่มีแต้มนะตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีแต้มเลย 6 บวก 4 เป็น 0 แต้ม 7 ได้ ตัวนี้ตัดออกไปมันไม่เข้าแต้ม ตัวนี้ก็ไม่เอา มันไม่มีแต้ม 6 7 8 8 บวก 7 เป็น ไม่มีแต้มอีก ตัวนี้ก็ไม่เข้าแต้ม เอาออกไป <laughs> 8 10 7 เออ ได้ 6 7 8 8 ได้ 5 ไม่มีแต้มรวมสามตัวไม่เข้า เอาออกไป ลืมไป ลืมดูแต้ม 7 8 9 ได้แต้ม 9 อยู่ แต่แต้มชนที่ 1 กับ 2 ตัวนี้ได้เต็มๆ เลย 7 4 เป็น 11 ได้แต้ม 1 ได้มาที่ 4 7 6 4 7 8 4 7 6 กับ 4 เป็น 10 ได้แต้ม 7 8 กับ 7 เป็น 15 ได้แต้ม 9 ตัวนี้ได้แต้ม 7 ตัวนี้ได้แต้ม 9 เนาะ สองหางนะคะ จัดไปแค่สองหางเอง หนึ่ง สอง ตัวนี้ได้แต้ม 9 ตัวนี้ได้แต้ม 7 จัดไปสามหาง เน้นๆ ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่าน 47 กันคือ 27 เข้าแต้ม 9 อยู่ แต้ม 1 ไม่มี แต้ม 1 มันไม่เข้าแต้ม แต้ม 1 มันไม่ได้ 8 9 10 11 กันไปที่ 38 เนาะ ไป 38 กันไว้ นี่ก็ได้แต้ม 1 อยู่ 27 38 47 48 ไม่เอา เอา 38 มาแทน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น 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 สุดท้ายท้ายสุด หนึ่ง สอง สามหาง เด็ดๆ คือตัวนี้ สองหางนี้ อันนี้ธรรมดา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า